มาพวกเรามารวมกันต่อสู้ มาพวกเรามารวมพลัง ทุกลำบากยากเข็ญที่เราเผชิญเราจะร่วมเดินฟันฝ่า
ครับก็เป็นเรื่องดีนะครับที่ว่า เราใช้หลายๆสถานี แต่ว่าเรา ออกทิศทางเดียวกันมาแสดงถึงความเป็นเอกภาพซึ่งสำคัญมาก
ค่ะ
เราจะแพ้จะชนะนี่ไม่ได้อยู่ที่จำนวนอย่างเดียวนะครับ มันอยู่ที่คุณภาพ อยู่ที่เอกภาพ อยู่ที่การบริหารการจัดการ ประชาชนนี่มีพลังมากจริงนะครับแต่ว่ามันจะต้องไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย มันจะเกิดพลัง นะต้องไปในทิศเดียวกันครับแรงต้องกระทำในทิศเดียวกัน แรงถ้ากระทำคนละทิศบางทีมันเท่ากับศูนย์นะครับ มันจะอ่อนกันไปเองอ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าความเป็นเอกภาพ ทุกวันนี้อย่าไปว่านักการเมืองไม่ดี บางนิกายบางศาสนาไม่ดีอย่าไปพูดครับ อย่าไปเอาความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ เราต้องทำที่ระบบที่โครงสร้าง โครงสร้างที่ดีอเมริกาไม่ได้เก่งไปกว่าเรานะครับ อเมริกาเมื่อแต่เดิมเนี่ยคนส่วนใหญ่หนีไปจากอังกฤษนะ สมัยนู้นเขาดูถูกว่าเป็นคนไม่ไม่เอาไหน เป็นไอ้พวกหัวขโมยพวกที่ ล้มละลาย ชีวิตสิ้นหวังแล้วถึงไปอยู่อเมริกามันข้ามทวีปอ่ะ คนดีๆมีจะกินใครเขาจะไปอเมริกา บางคนไปนู่นเลย go to the west ไปตะวันตกไปขุดทองอ่ะ ไม่รู้มันมีไม่มีไปขุดทอง ไปสู้รบอินเดียนแดงอ่ะไอ้ที่เขาบอกว่าล่าหัวมนุษย์อ่ะ คนแบบนั้นที่อยู่อเมริกาแล้วทุกวันนี้เป็นประเทศมหาอำนาจ ออสเตรเลียก็เหมือนกันครับคนอังกฤษไปอยู่ ประเทศเล็กนิดเดียวที่คนเขาดูถูกคือสิงคโปร์ครับ ตอนมาลายูจะเป็นมาเลเซียเขาไม่เอาเขาไล่ออกมานะ ประเทศคุณไม่มีอะไรไปไปไกลๆเลย น้ำยังไม่มีจะกินแต่ต้องซื้อน้ำเขากินเนี่ย สิงคโปร์ฮ่องกงมันมีอะไรถามนะ ก็แทบจะมีไอ้ พื้นที่พอๆกับภูเก็ต ถ้าคุณไปดูขอโทษนะครับขอโทษชาวสิงคโปร์นิดนึงนะ ถ้าคุณไปพิพิธภัณฑ์เขาดูแล้วขอโทษมันไม่มีอะไรเลยพิพิธภัณฑ์เขานะ ประเทศอายุแค่ ไม่รู้ถึงร้อยปีหรือเปล่า ประเภทห้าหกสิบปีเขาก็มาโชว์แล้วครับนะ มันแปลกมันไม่เหมือน เราไปนครวัดนครธมมันนะเป็นพันปีนู่น อันนี้มันประเทศยังอ่อนเยาว์ เพราะฉะนั้นไอ้ระบบที่ดีนะ คนจะมากคนจะน้อยมันก็ทำให้ประเทศเจริญประชาชนมีความสุขมีศักดิ์ศรี คุณก็ดูเกาหลีเหนือเกาหลีใต้แล้วกันต้องขออภัยคนที่เชียร์สังคมนิยมด้วยนะครับ ผมมนุษย์นิยมครับไม่ใช่สังคมนิยม คุณก็ดูแล้วกันว่าใครเจริญใครภูมิใจกว่ากัน คุณก็ดูแล้วกันว่ามีคนจากเกาหลีใต้หนีไปเกาหลีเหนือมีไหม อาจจะมีครับผมไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆคือ คนเกาหลีเหนือหนีมาเกาหลีใต้เยอะ อาจจะสงบเรียบร้อยก็แล้วแต่ครับคุณอยากจะอยู่เกาหลีเหนือคุณก็อยู่ไปผมไม่ได้ว่านะ แต่คนมันต้องมีสิทธิ์เลือก ไม่ใช่ว่าถ้าคุณอยู่เกาหลีเหนือหนีมาเกาหลีใต้คุณจะต้องตายจะต้องเล่น แล้วคุณคิดดูง่ายๆนะ มันไม่ได้หนีง่ายๆจากเกาหลีเหนือหนีมาเกาหลีใต้ต้องหนีผ่าน รู้สึกจะเวียดนามลาวแล้วก็มาไทยให้ตำรวจไทยจับ ข้ามตั้งกี่ประเทศครับอยู่เกาหลีเหนือเนี่ยหนีมาเนี่ย ให้มาโดนจับที่ไทย ไทยมีข้อตกลงกับเกาหลีใต้ครับรับทุกคนครับที่เป็นเกาหลี แล้วคุณคิดดูนะมันไกลขนาดนั้นคนมันยังจะหนีนะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละครับที่ว่า เลือกเอากันก็แล้วกัน แล้วเราจะทำสำเร็จได้ก็ต้องอาศัยความเป็นเอกภาพ ไอ้ยุคที่ผ่านมาอย่างที่เรียนให้ทราบนะ เขาเก่งจริงๆอะนะ เขามีตัวช่วยและเขาเอาตัวช่วยทุกตัวมาใช้ ถามว่า ยังไงยังไงจอมพลปก็ไม่รอดละครับ ถึงจอมพลปไม่จัดไฮปาร์คก็ไม่รอด ถึงจอมพลปไม่คบกับจีนก็ไม่รอดครับ ตอนนั้นมันก็มีข่าวอยู่แล้วว่า สฤษดิ์เนี่ย ใช้เงินกองสลากฟุ่มเฟือยคือจอมพลปแกทำทุกทางนะ จอมพลปแกแต่งตั้ง เอาพวกทหารเนี่ยมาตั้งเต็มที่เลยครับ สฤษดิ์ให้คุมนู่นคุมนี่ถนอมประภาส ประภาสก็เป็นมหาดไทย แต่ละคนมีผลประโยชน์ครับ แต่ก็โดนยึดอำนาจอยู่ดี เพราะฉะนั้นไอ้การรัฐประหารของสฤษดิ์เนี่ยมันทำให้กษัตริย์ภูมิพลเนี่ยได้คิด เอาตรงๆเลยครับ เลิกระบอบเจ้าแบบเก่า เลิกต่อสู้กับทหารได้แล้วสู้แล้วแพ้ครับ ต้องเอาทหารเอาขุนศึกมาเป็นพวก ต้องจับมือกับขุนศึกนะครับ อันนี้คือนโยบายของกษัตริย์ภูมิพล เอาขุนศึกมาใช้ให้เป็นประโยชน์หนุนขุนศึกเต็มที่ครับ ถ้ามันไปไม่รอดค่อยไปหักหลังมาทีหลัง ที่ผ่านมา กษัตริย์ภูมิพลเคยลองไปสู้กับขุนศึก ไปสู้กับจอมพลปสู้กับเผ่า แล้วไม่ชนะโดนมันลากคอมาจากวังไกลกังวลให้มาเปิดสภา เพราะฉะนั้นในเมื่อได้จังหวะล้มจอมพลปแล้วเนี่ย กษัตริย์ภูมิพลก็เลยจับมือกับสฤษดิ์เต็มที่เลยครับต่อไปนี้ เราเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์กันแล้ว นะ แล้วก็เป็นมาโดยตลอดหลายสิบปี กษัตริย์ภูมิพลได้กลับมาแนบแน่นกับเผด็จการทหารอย่างเต็มที่เลยครับ เหมือนอย่างทุกวันนี้คสชเนี่ย ภูมิพลแนบแน่นคสชเป็นหนึ่งเดียวกันเป๊ะเลย กลายเป็นว่าต่อๆมาเนี่ยเป็นยุคเริ่มต้นของเผด็จการทหารที่ยึดอำนาจ และอาศัยการรับรองของกษัตริย์ภูมิพล ตัวรัฐธรรมนูญและรัฐสภาได้กลายเป็นอุปสรรค ต่ออำนาจของกษัตริย์ภูมิพล เพราะฉะนั้นก็ได้อาศัยจอมพลสฤษดิ์ช่วยทำการยกเลิก ยกเลิกทั้งรัฐธรรมนูญและยกเลิกทั้งรัฐสภาไม่ต้องมีแล้ว จอมพลสฤษดิ์ถือว่าเป็นขุนพลแก้วนะครับขุนพลในฝันเลย แม้ว่าสฤษดิ์เนี่ยไม่เคยไปเรียนเมืองนอก ไม่ได้จบนอกครับสฤษดิ์ แต่สฤษดิ์เป็นผู้ที่ยึดถือคติไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน เชื่อฟังและสำนึกในบุญคุณของกษัตริย์ เป็นรัฐบาลที่จงรักภักดี ยกกษัตริย์ภูมิพลไว้ เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เคารพในลำดับชั้นสูงต่ำ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เข้าใจเป็นอย่างดีว่า ถ้าหากว่ารัฐบาลเผด็จการทหาร เชิดชูกษัตริย์ ก็จะได้อำนาจตามที่ต้องการ จึงต้องเป็นรัฐบาลของกษัตริย์ และกองทัพของกษัตริย์หรือที่เรียกว่ากองทัพพระเจ้าอยู่หัวนี่แหละ แล้วมันก็ สมพงษ์กันครับ จะเรียกว่ากิ่งทองใบหยก หรือจะเรียกว่า ผีเน่าคู่กับโลงผุก็คงจะได้ สฤษดิ์เป็นพวกนิยมในอำนาจ เป็นเผด็จการที่เหี้ยมโหด สั่งประหารและฆ่าฟันศัตรูทางการเมือง เพื่อข่มขวัญให้เข็ดขยาดได้เป็นอย่างดี อันนี้แหละครับ ตรงสเปคเลย จอมพลสฤษดิ์ รับอาสาจัดระเบียบสังคมอย่างจริงจังและรุนแรง โดยที่กษัตริย์ภูมิพลไม่ต้องมาคอยบอกครับ เจ้านายอยู่เฉยๆผมจัดการเอง พอจอมพลสฤษดิ์ยึดอำนาจได้แล้วเนี่ยแกก็ทำให้มันดูดีหน่อยนึง เดี๋ยวเขาจะหาว่ายึดอำนาจเพื่อตัวเอง ก็ตั้งนายกที่ดูเป็นคนกลางที่สุดครับ คือนายพจน์สารสิน อดีตทูตไทยประจำสหรัฐ คือสหรัฐนี่อาจจะไม่ค่อยไว้ใจพวกของสฤษดิ์ที่ไปถล่มเผ่าเนี่ยก็ด่าอเมริกาไปด้วยแต่ตอนไฮปงไฮปาร์กเนี่ยนะ ด่าว่าเป็นสมุนอเมริกาเพราะฉะนั้น พอสฤษดิ์ยึดอำนาจแล้วเนี่ยอเมริกาก็ยังไม่ค่อยสบายใจนะ ดังนั้นหาตัวขั้นกลางก่อนคือเอานายพจน์สารสิน อดีตทูตไทยประจำสหรัฐเนี่ย แล้วสฤษดิ์ก็กุมอำนาจอยู่ข้างหลังครับในฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุด สภาก็มีแต่คนของสฤษดิ์ แล้วก็มีตัวเสริมครับพรรคประชาธิปัตย์ พรรคของราชวงศ์จักรีเนี่ย แล้วก็มีแม่ทัพคนสำคัญลูกน้องของสฤษดิ์ก็คือถนอมประภาส ก็ทำหน้าที่จัดการกวาดล้าง คนของจอมพลปและเผ่า เรียกว่าพวกตชดก็ถูกตัดงบลดอาวุธ นะตชดกับตำรวจเนี่ยโดนตัดเขี้ยวเล็บ เมื่อจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วจอมพลสฤษดิ์ก็เดินทางไปสหรัฐเพื่อรักษาโรคตับอักเสบ ตอนนั้นกษัตริย์ภูมิพลก็มาส่งครับพระราชทานดอกไม้ช่อใหญ่อวยพรให้จอมพลสฤษดิ์หายจากโรคภัยไข้เจ็บ นะ คือกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยเต็มที่เลยครับยกย่องชมเชยอย่างเปิดเผย แล้วก็เลื่อนยศให้นายทหารของพวกสฤษดิ์เนี่ยห้าสิบคน แต่งตั้งถนอมจากพลโทให้เป็นพลเอก สฤษดิ์ไปรักษาตัวอยู่ที่อเมริกาประมาณแปดเดือน ก็ได้ทำความตกลงกันที่จะเป็นแม่ทัพใหญ่ในการทำสงครามเย็นต่อต้านคอมมิวนิสต์ให้สหรัฐ ก็เลยตกลงกันว่าประเทศไทยต้องการผู้นำ ที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จคือพูดตรงๆเป็นเผด็จการทหารร้อยเปอร์เซ็นต์ กษัตริย์ภูมิพลก็เห็นด้วยครับใช่ดีดี กษัตริย์ภูมิพลเขาชอบรัฐบาลแบบนี้แบบสฤษดิ์นะครับ แบบประยุทธ์เนี่ยในฝันเลยล่ะ กษัตริย์ภูมิพลไม่ชอบรัฐบาลพลเรือน ที่หย่อนยานวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นเบื่อครับไม่ชอบ ต้องการคุมให้อยู่ในความสงบเพื่อความมั่นคงเพื่อความสบายใจของตนเอง จอมพลสฤษดิ์ก็ได้เดินทางกลับไทยหลังจากที่ไปรักษาสุขภาพได้ดีขึ้นในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง และหลังจากนั้นก็ทำรัฐประหารอีกครั้งหนึ่ง โดยที่กษัตริย์ภูมิพลก็ลงนามออกกฎหมายนิรโทษกรรม แก่ผู้ก่อการรัฐประหาร ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ยกเลิกสภานิติบัญญัติ และประกาศใช้กฎอัยการศึก รวบอำนาจโดยผ่านสภาปฏิวัติก็เหมือนคสช.เนี่ยคสช.มาเรียกว่าคณะรักษาความสงบจริงไม่ใช่หรอกก็เหมือนสภาปฏิวัตินั่นแหละ คือเรียกว่าสภาทหารโจรเผด็จการทหารก็ได้ สฤษดิ์เขาใช้คำว่าสภาปฏิวัติ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้วนะครับเพราะว่ามันดูชื่อเก่าเดี๋ยวคนเขารู้ว่าเป็นแบบเดียวกันน่ะ ประยุทธ์กับสฤษดิ์ก็แบบเดียวกันน่ะไม่ได้มีอะไรต่างกัน ปิดปากนักวิจารณ์ด้วยการจับกุมปัญญาชน นักหนังสือพิมพ์ นักการเมืองเด่นๆครับร้อยคนจับหมดเลย จอมพลสฤษดิ์อ้างว่าความเสื่อมทราม ทางศีลธรรมเป็นผลมาจากความคิดแบบตะวันตก ซึ่งมีจอมพลป.และปรีดีเป็นตัวแทนเออมันพูดของมันแปลกนะ มันจะด่าทุนสมานเนี่ย สฤษดิ์โจมตีครับ ประชาธิปไตยแบบรัฐสภาแบบตะวันตกมันใช้ไม่ได้ ฟังดูดีๆนะครับเหมือนประยุทธ์พูดเหมือนในประวิตรวงษ์สุวรรณเหมือนเปรมติณสูลานนท์เหมือนกษัตริย์ภูมิพลพูดไม่ได้ต่างไปเลยนะ หกสิบปีมันพูดเหมือนเดิมครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีก่อนพูดเหมือนเดิมเลย ประชาธิปไตยแบบรัฐสภาใช้ไม่ได้เพราะประชาชนขาดวินัยและไม่เคารพกฎหมาย วันนี้ประยุทธ์ก็พูดเหมือนสฤษดิ์ ทำให้เกิดความระส่ำระสายไม่มั่นคง สมัยนู้นมีคอมมิวนิสต์นะครับสมัยนี้ไม่มีแต่คล้ายๆกัน การเติบโตของคอมมิวนิสต์เป็นภัยคุกคามต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จึงจะเป็นต้องมีการรักษาสถาบันกษัตริย์ อันเป็นตัวแทนของคนทั้งชาติ ทุกวันนี้ก็จริงๆก็คล้ายๆกันแหละครับเนื้อหาคล้ายๆกันแบบเดียวกัน จอมพลสฤษดิ์ได้ประกาศใช้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดิน สองพันห้าร้อยสอง ในเดือนกุมภาพันธ์ ให้อำนาจสั่งการเด็ดขาด ตามมาตราสิบเจ็ดครับ แก่นายกรัฐมนตรีและสภาปฏิวัติ อันนี้แหละครับก็เหมือนมาตราสี่สิบสี่ของคสช.ประยุทธ์เนี่ยเหมือนกันเลย มันเขียนคล้ายๆกันแต่เนื้อหามันก็คือทำอะไรก็ได้ที่จริงมาตราสี่สิบสี่จะประหารใครก็ได้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว หม่อมราชคึกฤทธิ์ปราโมชได้เขียนบทความสนับสนุนนะครับคึกฤทธิ์เนี่ยนะ คือคนของเจ้า ในเมื่อเจ้าหนุนสฤษดิ์คึกฤทธิ์ก็หนุนสฤษดิ์ คึกฤทธิ์ปราโมชแท้ๆบอกว่าคนไทยไม่ต้องกังวลครับ เพราะท่านจอมพลสฤษดิ์ถือประโยชน์ของชาติเหนือสิ่งอื่นใด ทุกวันนี้ก็คงจะพูดเหมือนกันแหละครับคนไทยไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะพลเอกประยุทธ์ถือผลประโยชน์ของชาติเหนือสิ่งอื่นใด มันพูดง่ายๆนะ คนอื่นเลวหมดมันทำอะไรดีๆหมดเลยนะ ภารกิจสำคัญระดับแรกของยมพลสฤษดิ์ก็คือการทำสงครามต่อต้านคอมมิวนิสต์ เนื่องจากเหตุการณ์ในประเทศข้างเคียงกำลังรุนแรงขึ้น จีนได้เข้ายึดครองทิเบต ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ก็ถล่มเกาะคีมอยใกล้ไต้หวันที่กองกำลังก๊กมินตั๋งยึดครองอยู่ คอมมิวนิสต์ชาตินิยมในลาวที่นำโดยเจ้าสุภานุวงศ์นะครับ เจ้าแดงเนี่ย กำลังทวีความเข้มข้นด้วยการสนับสนุนจากฮานอย พรมแดนไทยลาวที่ยาวเหยียดและชาวอีสานยากจนเชื้อสายลาวที่มีมากกว่าสิบล้านคน เป็นภาระหนักที่จอมพลสฤษดิ์ ต้องเชื้อชาติสหรัฐเข้ามาสนับสนุนอย่างเต็มที่ ประชาชนส่วนใหญ่ เขาบอกเป็นเชื้อสายลาวอีสานเนี่ย แล้วรับอิทธิพลจากลาวลาวกำลังรบกันอยู่นะ ฝ่ายนิยมคอมมิวนิสต์ขบวนการกู้ชาติลาว ทางจีนก็บุกบุกมาทำท่าจะถล่มไต้หวัน ดังนั้นในต้นปี สองพันห้าร้อยห้า สหรัฐและไทยก็ทำข้อตกลงทางทหาร โดยนายถนัดคอมันรัฐมนตรีต่างประเทศและนายดีนรัสรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ จับมือครับอันนี้สำคัญมาก เรียกว่าข้อตกลงถนัดรัฐ ทำข้อตกลงต่อต้านภัยคอมมิวนิสต์ร่วมกัน และไทยกลายเป็นฐานทัพของอเมริกา เพื่อทำสงครามในอินโดจีน ทหารอเมริกันหนึ่งหมื่นนาย พร้อมด้วยเครื่องบินรบและเรือบรรทุกเครื่องบินมาถึงไทยในเวลาหนึ่งเดือน ตามที่ประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีรับปากไว้ และเป็นการเริ่มไหลบ่าของเงินอาวุธและที่ปรึกษาจากสหรัฐ มาเต็มที่โดยเฉพาะเงินดอลลาร์อาวุธที่ปรึกษา ข้าวของเครื่องใช้ครับ นายโรเบิร์ตเคนเนดีวุฒิสมาชิกและเป็นน้องชายของประธานาธิบดีจอห์นเคนเนดี ก็ยังได้มาพบสฤษดิ์นะครับที่กรุงเทพ เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้า สงครามเย็นต่อต้านคอมมิวนิสต์ กลายมาเป็นฐานอำนาจของกษัตริย์ครับ กษัตริย์อาศัยสงครามเย็นต่อต้านคอมมิวนิสต์สงครามเย็นคือมันไม่ได้ประกาศไม่ได้รบกันตรงๆนะ แอบแอบรบอะ กษัตริย์อาศัยอเมริกาหนุนต่อต้านคอมมิวนิสต์เนี่ยเอาตรงเนี้ย มาเป็นฐานขยายอำนาจ ได้ทั้งเงินทั้งอาวุธครับมากำจัดศัตรูฝ่ายตรงข้ามใครจะเป็นคอมมิวนิสต์ไม่เป็นช่างมัน อาศัยข้อหาคอมมิวนิสต์ไปเล่นงานมันครับ คือที่จริงอะนะคอมมิวนิสต์หรือไม่คอมมิวนิสต์ไม่สำคัญหรอก อาศัยว่าใครเป็นศัตรูก็ยัดข้อหาคอมมิวนิสต์ก็เล่นงานมัน ขุนศึกแบบสฤษดิ์ก็ได้มากลายเป็นหุ้นส่วนกับกษัตริย์ ตอนนี้กษัตริย์พิมุขก็เริ่มครับพูดวิทยุตักเตือนถึงภัยคอมมิวนิสต์ ในขณะที่สฤษดิ์ก็สั่งจับกุมคุมขังผู้ที่ต่อต้านรัฐบาล เป็นคอมมิวนิสต์หมดครับ ใครที่เป็นศัตรูกับเผด็จการนี่เป็นคอมมิวนิสต์หมดเลยนะ ยัดเยียดข้อหาคอมมิวนิสต์หมดเลยที่เขาเรียกว่าปลุกผีคอมมิวนิสต์ ใครต่อต้านรัฐบาลจับหมดครับหลายร้อยคนนักศึกษานักการเมืองเสรีนิยมคู่แข่งที่มาแข่งด้วยนะจับหมด พระก็โดนจับครับ รวมถึงพระพิมลธรรม ในข้อหาเป็นคอมมิวนิสต์และบ่อนทำลายกษัตริย์ แต่ตอนนั้นยังดีอยู่นะ อเมริกาหนุนเต็มที่ครับเศรษฐกิจของไทยขยายตัว อเมริกาให้แผนพัฒนาเศรษฐกิจออกมา แล้วก็มีธนาคารโลกคอยหนุนช่วย ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง กษัตริย์ภูมิพลและราชินีสิริกิติ์เดินสายทางภาคเหนือเป็นเวลาสองสัปดาห์ นะ คือครั้งที่แล้วนู่นสมัยจอมพลปเดินสายอีสานนะครับ ต่อมาสมัยสฤษดิ์สองพันห้าร้อยหนึ่งเนี่ยหมาดๆเนี่ย นะหลังจากที่สฤษดิ์ครองอำนาจไม่นานเนี่ย ก็เดินสายภาคเหนือเป็นเวลาสองสัปดาห์ ก็แบบเดิมครับ คือหยุดแวะตามจังหวัดต่างๆวัดดังๆสถานที่ราชการ สถานที่มีชื่อเสียง หมู่บ้านบางแห่ง ประชาชนก็เหมือนเดิมครับเรียงรายสองฟากถนน โบกธงต้อนรับขณะขบวนรถแล่นผ่าน แล้วก็ทำแบบเดียวกันแหละครับ อีกครั้งหนึ่งในปีถัดมาที่ภาคใต้ อันเป็นพื้นที่ของชาวมุสลิม
มาพวกเรามารวมกันต่อสู้ มาพวกเรามารวมพลัง ทุกลำบากยากเย็นที่เราเผชิญเราจะร่วมเดินฟันฝ่า